จับตาเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยนะคะ เป็นการเลือกตั้งซ่อมค่ะ ล่าสุดประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งระบุว่าการเตรียมความพร้อมของกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชื่อได้ว่าการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 ที่นครศรีธรรมราชจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นเช้านี้กับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดจากนครศรีธรรมราช คุณสนธยาเชิญค่ะ
ครับคุณวิภาพรคุณเจษดาครับสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีความคึกคักนะครับมีประชาชนมารอใช้สิทธิ์กันตั้งแต่เปิดหีบเลือกตั้งครับในขณะที่ประชาชนบางส่วนบอกว่าจะขอมาใช้สิทธิ์ในช่วงบ่ายเนื่องจากช่วงเช้าขอทำงานสร้างรายได้เพราะในขณะนี้ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครับ สองสามีภรรยาประชาชนในตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงตื่นแต่เช้าตรู่มาปรุงอาหารเพื่อขายให้กับลูกค้า แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยทั้งสองคนระบุว่าได้ไปใช้สิทธิ์ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเช่นเดียวกับในครั้งนี้ก็ยืนยันว่าจะไปใช้สิทธิ์แต่ในช่วงเช้าขอทำงานหารายได้ก่อนเนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำจากนั้นในช่วงบ่ายจึงจะไปรักษาสิทธิ์เลือกคนดีมีความสามารถเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรครับ
ต้องขายของขายอะไรเสร็จ แต่ว่าเขาเสร็จตอน5 โมงป้าจะไปก่อน ไปสัก3 โมงหรือ3 โมงครึ่ง ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ เพราะเรามีสิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ ไม่ให้เสียสิทธิ์ และทีนี้ถ้าไม่ทำหากินตอนนี้เศรษฐกิจแย่ เราไม่ทำหากินไม่รู้จะกินอะไร
ส่วนการเปิดหีบเลือกตั้งซ่อมสสบริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ 10 ตำบลนาพลุอำเภอพระพรหมประชาชนมารอใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าหลังเปิดหีบเลือกตั้งในเวลา 8 นาฬิกา โดยประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมจัดการเลือกตั้งในช่วงเช้าระบุว่าจากการเตรียมความพร้อมของกกต.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเชื่อว่าการเลือกตั้งจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งยังไม่ได้รับรายงานการกระทำผิดกฎหมายครับ
ทราบว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนการดำเนินการไปอย่างเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้ไปตรวจดูการแจก วัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้งและบัตรที่ใช้ในการเลือกตั้งก็เห็นว่า ทุกอย่างดำเนินการไปตามระเบียบตามแนวทางการปฏิบัติของเราเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกท่านมีความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่มีความเข้าใจกฎระเบียบเป็นอย่างดี
เขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า 150,000 คน โดยมีทั้งหมด 262 หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งทางประธานกกต.คาดหวังว่าการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าครั้งที่ผ่านมาคือประมาณ75%และคาดว่าการนับคะแนนณหน่วยเลือกตั้งจะแล้วเสร็จในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงหลังปิดหีบเลือกตั้งครับ บริเวณนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่ 10 ในตำบลนาพรุอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งในช่วงเช้าบรรยากาศการใช้สิทธิ์ค่อนข้างคึกคัก แต่ในช่วงสายในขณะนี้บรรยากาศค่อนข้างบางตาลง ท่ามกลางการคัดกรองโรคโควิด -19 อย่างเข้มข้นต่อเนื่อง ทั้งการล้างมือการตรวจวัดอุณหภูมิหรือการเว้นระยะห่าง ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมล่าสุดของเขต 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชจากพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณวิภาพรคุณเจษฎาครับ
ขอบคุณครับคุณสนธยาครับ